สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เกิดวันจันทร์นะคะดวงของคุณในช่วงของวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ทุกท่านจะต้องเจออะไรกันบ้าง แม่หมอเกตมาแล้วค่ะ อาจจะมาช้าหน่อยแต่มานะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ คนที่เกิดวันจันทร์เรื่องงานอันดับแรกก่อนเลย รองานใหญ่ได้งานใหญ่ ผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ผู้ใหญ่เพ่งเล็งมานานละแล้วก็ดูเหมือนเราจะแบบ ต้องแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่แล้วล่ะ เพราะว่าหัวหน้าเขา มองมานานละว่าเราน่าจะมีของ อยู่ที่ว่าเราจะงัดมันออกมาใช้เมื่อไหร่แค่นั้น แต่ถามว่างานนี้ที่ได้รับแล้วอะมันดีไหมล่ะ โอเคทำได้เลย และเป็นงานที่เราคิดว่า ต้องแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ อย่าทำให้เจ้านายผิดหวังสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นที่หมายตาหมายปองกับหุ้นส่วนคนใหม่ๆ หรือว่ามีคนพยายามอยากจะเข้ามาร่วมงานกับเรา อ่าอยากมาเป็น partner ร่วม หรือว่าอยากจะมาเซ็นสัญญาร่วมเป็นหุ้นส่วนกับเรา ขอร่วมลงทุน หรือว่าอยากจะมาขอซื้อแฟรนไชส์จากเราไปในในช่วงของครึ่งเดือนนี้นะ ส่วนเรื่องของการเงิน รอเงินก้อนได้ รับเงินมรดก เงินอนุมัติจากแบงก์หรือว่าอ่ามีโชคมีลาภจากทางไกลนะคะ เงินที่เรารออยู่จะได้ มีคนส่งข่าวมาให้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อะไรที่เรารออยู่ในช่วงนี้ เดี๋ยวได้รับการติดต่อแน่นอน ใครที่อึดอัดเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แม่บอกเลยว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้ได้หายใจหายคอคล่องแน่นอนค่ะ อาจจะแบบอุ๊ยฉันสะบักสะบอมมานานเหลือเกิน ยังไงก็ได้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องอะไรดีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เงินก้อน เงินปันผล เงินหุ้น เงินอะไรทุกอย่างที่เรารอได้ค่ะ ส่วนเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลัง เกี่ยวกับเรื่องของปวดบ่า ปวดหลัง ปวดสะโพก นั่งผิดท่าอะไรประมาณนั้นนะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับผู้หญิงให้ระมัดระวังเลยเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้อง มดลูก ช่องท้อง การอั้นฉี่บ่อยๆ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กรวยไตอักเสบ ระมัดระวังหน่อยนะ แม่เป็นห่วงนะคะ กับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะส่วนผู้ชายก็ภาพรวมเลยเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลัง ปวดหลัง ปวดบ่า ปวดไหล่อะไรประมาณนั้น ถ้ามีเวลาไปนวดได้ก็นวดผ่อนคลายนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะปวดเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยมันจะลำบาก ส่วนเรื่องของ ความรักค่ะ คนที่มีคู่แล้วนะ ช่วงนี้เติมความหวานให้กันหน่อยได้ไหมอ่ะไพ่มันขึ้นนะว่าความเฉยชาความเฉยเมยใส่กัน ไม่ค่อยหวือหวากันสักเท่าไหร่อยากจะให้เติมความหวานให้กันนิดหนึ่งส่วนคนโสดนะคะมีคนพยายามอยากจะมาขายขนมจีบ คนหลากหน้าหลายตามากเลยทั้งโลกออนไลน์ทั้งในที่ทำงานพยายามอยากจะมาขายขนมจีบแล้วซะเหลือเกินแต่เราอ่ะไม่ค่อยสนใจซะด้วยสิช่วงนี้มัวแต่โฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะยังไงก็คุยกันไปก่อนแต่อย่าเพิ่งไปอะไรมากมายนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ